สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะสู่คลิปดวงนะคะสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนเมษายนของชาวตุลลัคนาตุลนะคะซึ่งไม่ว่าคุณจะเป็นตุลในโหราศาสตร์ไทยหรือว่าตะวันตกคุณสามารถดูคลิปนี้ได้ค่ะสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปนะคะเราจะอ่านตัวตนของคุณค่ะการงานการเงินสุขภาพแล้วก็เรื่องของความรักความสัมพันธ์นิดหน่อยนะคะตัวเต็มมีคลิปแยกไว้ให้นะคะโอเค เราไปดูกันว่าใน1เดือนสุดท้ายก่อนที่ดาวพฤหัสจะย้ายนะคะ ของตุลจะเป็นอย่างไรกันนะโอเคเดี๋ยวเราไปเปิดวาร์ปกันเลย มาค่ะ เปิดวาร์ปกันมาแล้วเรียบร้อยสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนเมษายนนะ ของชาว ตุลลัคนาตุลนะ อย่างแรกตอนนี้ ชาวตุลไพ่ขึ้น Wheel of Fortune ในพื้นดวงของคุณ แล้วก็จะสังเกตได้ว่ามี Major Arcana ขึ้นค่อนข้างเยอะนะฮะมี 1 2 3 4 5 6 6 ครึ่งต่อครึ่งเลยนั่นแปลว่าสิ่งที่คุณเพียรพยายามอ่ะมันจะเป็นสิ่งที่คุณสามารถทำได้ครึ่งหนึ่ง ส่วนอีกครึ่งหนึ่งมันคือสิ่งที่แบบมันต้องปล่อยให้มันแบบ go with the flow ให้มันเป็นไปอย่างเงี้ย มันต้องแบบ let it be อย่างเงี้ยมันทำอย่างอื่นไม่ได้นะคะอ่ะไปดูตัวตนของคุณตอนนี้ก่อนชาวตุลขึ้นไพ่8ถ้วยสภาวะ ความรู้สึกอะไรบางอย่างนะคะมี8ถ้วยขึ้นแล้วก็ตำแหน่งกัมมะขึ้นเป็น3ดาบบางท่านเริ่มถอดใจกับสิ่งที่คุณทำอยู่โดยเฉพาะเรื่องของหน้าที่การงาน ส่วนหนึ่งอ่ะ ด้วยความที่เป็น8ถ้วยพี่ว่ามันเป็นความท้อใจนะ มันเป็นความท้อใจมันเป็นสิ่งที่จริงๆมันอาจจะไม่ได้แย่ขนาดนั้นแต่เรารู้สึกว่าเราไม่ไหว ซึ่ง ถามว่าทำไมมันยังอยู่ในโหมดของความท้อใจจริงๆแล้วดาวเจ้าเรือนการงานของคุณนะเขาเป็นดาวจันทร์ แล้วดาวจันทร์น่ะมีการย้ายราศีทุก2วันครึ่งเฉลี่ยประมาณนั้นย้ายบ่อยสุด ทุก2วันครึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีใน12เรือนเนี่ยเขาจะมีเรือนที่ไม่โอเคอยู่3เรือนตีง่ายๆเรือนอริเรือนมรณะแล้วก็เรือนวินาศ ซึ่งมันก็จะมีจังหวะที่ดาวจันทร์เดินไปฟิวฟิวฟิวอย่างเงี้ยนึกออกไหม วนอย่างเงี้ย ส่วนดาวอื่นๆอ่ะส่วนใหญ่เขาจะอยู่กันเป็นเดือน อยู่กันหลักเดือน30วัน45วันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวใหญ่ๆหน่อยอย่างพฤหัสก็อยู่แบบ หลักปีอ่ะปีหนึ่งมฤตยูอยู่7ปี ราหูอยู่18เดือนปีครึ่งใช่ไหมคะแล้วก็ดาวเสาร์อยู่2ปีครึ่งอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆอ่ะ ดาวจันทร์ของชาวตุลเนี่ย คุณจะมีความรู้สึกวับวับแวบแวบ มีความรู้สึก ขึ้นขึ้นลงลงกับหน้าที่การงานของคุณได้ในระดับหนึ่งอยู่แล้ว แต่ที่เดือนนี้มันแอบมีความรู้สึกว่า มันพีคเป็นพิเศษเพราะ ในตำแหน่งที่เป็นภพอริของคุณน่ะ ตำแหน่งที่เป็นภพอริของคุณน่ะ ก็คือมีดาวศุกร์ ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณนะ มีดาวศุกร์ มีดาวอังคาร ซึ่งเป็นดาวการเงินของคุณนะ กระดุมพระเนี่ย เป็นดาวการเงินนะ และยังมีดาวพุธ นะคะ ซึ่งเป็นดาวตัวแทนภพสุภะที่แปลว่าตำแหน่งการสอบได้เครดิตชื่อเสียง และเป็นตัวแทนภพวินาศในอันเดียวกันนะ ดาวพุธอะไปอยู่ในเรือนอริ พออยู่ในเรือนอริปุ๊บมันไม่ง่ายอะถ้าแปลง่ายๆอริมันแปลว่าการแข่งขัน มันแปลว่าความยาก มันแปลว่าศัตรู มันแปลว่า สิ่งที่จะต้องแก้ไขอะไรแบบนี้ คุณจะรู้สึกว่าเดือนนี้คุณค่อนข้างต้อง fighting เนี่ย เพราะฉะนั้นสภาวะที่คุณจะรู้สึกถอดใจจากสิ่งที่คุณทำอยู่มันเกิดขึ้นได้ แต่พี่จะบอกว่า หลักๆอ่ะ เดือนนี้มันจะหนัก เพราะว่าด้วยจังหวะดาวโคจรแบบนี้ และ เหมือนแบบว่า ดาวพฤหัสอะตอนเนี้ยเขาจรอยู่แบบบนหัวคุณเลยในตำแหน่งคู่ครองใช่ไหม อย่างในตำแหน่งคู่ครองเนี่ย พอเขาจรอยู่หัวคุณอย่างเงี้ย มันเป็นช่วงจังหวะที่ หลัง 30 เมษาเขาจะย้ายพ้นใช่ไหม แต่ณตอนเนี้ย ในคนที่เหมือนเกิดแบบต้นๆองศาต้นๆของชั่วโมงอะ เนี่ยพฤหัสย้ายเนี่ย คนที่เกิดองศาต้นๆน่ะโดนกวาดไปละ บางคนเลิกกับคู่แล้ว มีปัญหากับคู่แล้ว หรือบางคน อยู่ในโหมดของความสัมพันธ์ที่ต้องห่างกัน หรือบางคนถ้าข่าวดีมันจะเป็นลักษณะที่ ถ้าได้ทำแพลนไปเรียนต่ออันนี้คือได้แล้วนะ เพราะว่าดาวพฤหัสเป็นดาวตัวแทนของเรื่องการเรียนการศึกษาได้ด้วยไง โดยเฉพาะการเรียนการศึกษาที่เกี่ยวข้องกับความเจ็บป่วย ดาวพฤหัสจรเข้าภพมรณะ อันเนี้ยคือเรื่องดี หรือการศึกษาที่เกี่ยวข้องกับต่างถิ่นแดนไกล อันนี้ก็มีโอกาสที่จะดีได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย หาข้อดีในดาว เรื่องของการเงินยังมีความเรื่องของการขยับขยายอยู่ พี่เมย์มองว่ายังหาได้ โยกกระเป๋าซ้ายกระเป๋าขวาได้ ยังหาได้ แต่ว่ามันต้องโยกอะ ไม่ใช่สภาพคล่องใช้ได้เรื่อยๆนะคะ ตำแหน่งสหัชชะนะ ตนุกระดุมพระสหัชชะ โอเค ดาวพฤหัสก็เป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะของคุณเหมือนกัน ตอนนี้ยังอยู่ในภพปัตตนิในเดือนเมษาเนี่ย ยังฐานยังเป็นราชาโชคอยู่ ก็ยังได้รับการ support อยู่ช่วยอยู่ ถ้าใครก็ตาม ที่สอบในเดือนเนี้ย สอบในเดือนเมษาเนี่ยยังไม่พ้นที่ดาวพฤหัสย้ายอ่ะไม่ว่าจะเป็นน้องๆหรือว่าไม่ว่าจะเป็นใครหลายๆคนที่ plan จะเรียนต่อพี่ว่าถ้ามันไม่พ้น30เมษาคุณได้อานิสงส์อยู่ คุณจะยังรอดอยู่แล้วก็งานราชการเป็นดาวพฤหัสเหมือนกัน งานราชการ แล้วก็ใช่ดาวอาทิตย์ก็จะย้ายเข้ามา ในตำแหน่งนี้ด้วย ในเดือนเมษายนดาวอาทิตย์ก็เป็นดาวเกี่ยวกับงานราชการเหมือนกันถ้าใครมีการสอบราชการในช่วงเดือนเมษาน่าจะเป็นผลดีกับคุณนะชาวตุล มองเห็นอย่างนั้นนะ ตำแหน่งสหัสชะขึ้นตรงนี้เป็นไพ่ไฮโลแฟนต์แล้วบางท่านอะในไพ่ไฮโลแฟนต์น่ะ มันคือสภาวะเป็นช่วงเดือนที่คุณจะได้มีพระเป็นเพื่อน <laughs> เข้าวัดช่ำๆบางท่านก็บวชอุปสมบทเนาะ ไปงานบวชอะไรเงี้ยเป็นช่วงที่ได้ข้องเกี่ยวกับ ศาสนาค่อนข้างเยอะก็อนุโมทนาบุญด้วยนะชาวตุลนะคะ ในตำแหน่งวินาศขึ้นเป็นไพ่10ไม้ สิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังอย่างที่บอกดาวเจ้าเรือนวินาศเป็นดาวพุธแล้วโคจรไปอยู่ตรงไหนคะ โคจรไปอยู่ตรงราศีมีนที่มีราหูอยู่จึงส่งผลให้ตัวคุณค่อนข้างทำงานหนักเพราะฉะนั้นถ้าคุณทำงานหนักมากๆอ่ะ จริงๆถ้าชีวิตมันจะมีปัญหามันเกิดจากการที่คุณแบกรับทุกอย่างแล้วฉันตั้งใจที่จะทำมันไปพร้อมๆกันพี่ว่า priority หน่อยก็ดีนะ priority หน่อยก็ดีนะคะบางทีเนี่ยตำแหน่งวินาศขึ้นจากไพ่10ไม้แล้วก็มรณะเป็นไพ่ stray cat ตรงเนี้ยบางทีคุณอาจจะแบบสภาวะความเจ็บป่วยของคุณนะมันอาจจะมาจากสภาวะการแบบเส้นยึด คุณอาจจะต้องไปยืดเหยียดนะปัญหาเกี่ยวกับกล้ามเนื้ออย่างนี้ก็ได้นะคะปัญหาเกี่ยวกับกล้ามเนื้อก็ได้ ลองดูอาจจะดีขึ้น <laughs> นะบางทีเราแบกนู่นนี่นั่นมานะคะลองดูอาจจะดีขึ้น สิ่งที่ให้ระมัดระวังอย่างหนึ่งในตำแหน่งอริ ขึ้นเดินไพ่คิงถือถ้วย ตัวตนของคุณบอกแล้วเป็นดาวศุกร์คุณเป็นคนใจดีอ่ะชาวตุล คุณเป็นคนใจดีคุณเป็นคนทำอะไรแล้วมีความรู้สึกเหมือนฉันจะเลือกทำตามความสุขฉันจะเลือกทำตามความหรรษาฉันเลือกทำตามอารมณ์ความสบายใจ คราวนี้เนี่ย ถ้าเราอยู่ในสภาวะที่เราใจดีกับคนอื่นแล้วเราลืมใจดีกับตัวเองอันนี้ต้องบอกนิดนึง ใจดีกับตัวเองบ้างนะคะใจดีกับตัวเองบ้างแล้วก็เหมือนเป็นสภาวะที่เหมือนไพ่อาจจะขึ้นมาเตือนด้วยแหละว่าช่วงนี้มันจะเป็นเดือนที่คุณค่อนข้างมีความเครียด ไพ่ก็เหมือนอยากจะเตือนขึ้นบอกว่าตัวตนจริงๆของคุณนะเป็นคนที่มีความสุขได้ง่ายมากกว่านี้ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณเอาความสุขไปฝากไว้กับคนอื่นไม่มีทางมีความสุข ไม่มีทาง คุณสามารถมีความสุขได้ด้วยตัวคุณเองอยู่แล้วเพราะดาวเจ้าเรือนประจำตัวคุณก็เป็นดาวศุกร์แหละ เป็นแบบนั้น นะคะ ในเรื่องของคู่ครองปัตตนินะ ขึ้นไพ่3เหรียญ ในช่วงเดือนนี้ยังเป็นเดือนที่ได้พูดคุยกันอยู่ บางท่านเริ่มมีคนใหม่ๆก้าวเข้ามาและอาจจะสามารถเจอคู่ครองคนรักได้ นะคะ สามารถเจอคู่ครองคนรักได้ ในที่ทำงาน เป็นคนที่ทำงานด้วยกัน เป็นเพื่อนกัน คุยกัน แต่ถ้าคนเก่าเนี่ย เลิกกันไปไพ่3เหรียญเนี่ย มันคือยังอยู่ใน เขาเรียกว่าไง ในวงการเดียวกันน่ะ มันก็อาจจะแบบ เหมือนประมาณว่า เจอหน้ากันยากนิดนึง เข้าหน้ากันไม่ติดอะไรเงี้ย เป็นไปได้นะคะ ในไพ่ Strength ขึ้นมาในตำแหน่งพันธุ เป็นช่วงที่ถ้าใคร สนใจที่จะรับ น้องสัตว์เลี้ยงมาเลี้ยงเนี่ย ตนุกดุมภาสัจจะพันธุปุตตะ พี่ว่ารับ ถ้าจะรับมาเลี้ยงในช่วงนี้นะ ถ้าจะรับสัตว์เลี้ยงเข้ามาเลี้ยงในบ้านในช่วงนี้ให้ระมัดระวังปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับกระดูกเป็นพิเศษ กระดูกกับเส้นเอ็น ให้ระมัดระวังเป็นพิเศษนะ ประมาณนี้โดยเฉพาะสัตว์ที่ตัวใหญ่ๆหน่อยอะน้องหมาตัวใหญ่ๆอะไรเงี้ยระมัดระวังนิดนึงนะคะ แล้วถามว่าไอ้ที่พูดมามีอะไรดีมั้งเนี่ยพี่เมย์ มันดีตรงที่มันหนักที่เดือนนี้แล้วเดี๋ยวมันจะค่อยๆปรับ มันยังไม่ประเดประดังอะไรขนาดนั้น เพราะว่าในตำแหน่งไพ่ปุตตะขึ้นมายืนยันแล้วนะคะ ว่าเป็น The Star นั่นแปลว่าในโมเมนต์ที่คุณคิดว่ามันจะไม่รอด มันจะไม่ผ่าน มันจะรอด มันจะผ่าน มันจะได้รับการช่วยเหลือนั่นเอง นะ ช่วงเดือนนี้อีกอันหนึ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังนะ ดาวพุธอะ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการสอบอะสุภะเครดิตชื่อเสียงอะกับดาวเจ้าเรือนวินาศอะเขาไปตกอยู่ในเรือนอริด้วยนั่นแปลว่ามันจะมีคนที่ไม่หวังดีกับคุณเอาคุณไปพูดไม่ดีอันนี้ให้ระวังด้วย ในช่วงเดือนนี้ เมษาเพราะฉะนั้นถ้าเราจะทำอะไรเราเรียกว่าอยู่ในโหมดที่ protect ตัวเองเท่าที่ทำได้ protect ตัวเองเท่าที่ทำได้คนไม่หวังดีมีอยู่ ตำแหน่งลาภะขึ้นเป็นไพ่ The Empress บ้าน ยังเป็นที่พึ่งให้ได้ ผู้ใหญ่ที่เป็นเพศหญิงยังเป็นที่พึ่งให้ได้ ตรงเนี้ยเป็น Strength จริงๆ Strength นี่ก็เป็นไพ่เพศหญิง ตรงเนี้ย Strength นี่ก็เป็นไพ่ผู้หญิงนะ แล้วก็มี The Empress ขึ้นมาในลาภะตรงนี้หรือบางคนถ้าใครเหมือนแบบที่อยากจะไปขอความช่วยเหลือเป็น หลายๆคนนึกถึงพระแม่ลักษมีแต่พี่มีความรู้สึกว่าณตอนนี้ DM Page ตรงนี้พี่นึกถึงแม่ นึกถึงแม่นึกถึงคุณป้าคุณย่าคุณยายของคุณอ่ะถ้าคุณอยากได้อะไรอ่ะ อยากได้กำลังใจโดยเฉพาะกำลังใจในการต่อสู้นะคุณไปขอท่านไปล้างเท้าท่านเอาพวงมาลัยไปไหว้ท่านซื้อของท่านปฏิบัติท่านทำให้ท่านมีความสุข เพราะคุณจะรู้เลยว่า คำว่าพระอรหันต์ในบ้าน มันมีอยู่จริงนะ ลองดูอันเนี้ยแนะนำไปทำเถอะเห็นผลทันตาตรงเนี้ย มีอะไรอีกไหมอ่ะ ให้ระวังเจ้านายไหมนะ ให้ระวังเจ้านายไหมนะ6เหรียญกับไพ่สเตนพี่ยังมีความรู้สึกว่าถึงแม้มันจะมีความสุ่มเสี่ยงบ้างแต่เจ้านายยังไม่ได้อะไรคุณมากอะ ยังอยู่ในโหมดที่อาจจะดูกดดันแต่มันสามารถมาจากความกดดันตัวคุณเองได้ด้วยนะชาวตุลคิดว่าเป็นอย่างนี้ค่ะ โอเค จบไปแล้ว นะคะน่าจะครบถ้วนละสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในเดือนเมษายนของตุลลัคนาตุลเอาใจช่วยนะฮะ มันพลิกอย่างนี้แหละพลิกไปพลิกมา ชะตาฟ้าลิขิตของคุณเนี่ยมีอยู่ครึ่งหนึ่งตอนนี้อีกครึ่งหนึ่งคุณยังสามารถพลิกให้มันเป็นไปอย่างที่คุณจะสู้ นะคะทำให้ดีที่สุดนะขอบคุณทุกท่านมากๆค่ะที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปกันขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยนะคะ Subscribe ไลค์ คอมเมนต์อย่าลืมกดกระดิ่งพี่ลงคลิปได้ดูก่อนใครวันนี้ไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ